สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้ก็จะพามาตีบอสไกอากันนะครับ สำหรับตัวที่เราจะใช้ตีบอสนะครับ ก็จะเป็น Evo เกลด้านะครับ เราไม่เอาเคที่นะครับ คือ ยังไงอะตอนนี้ยังไม่มีแนวทางในการตีบอสไกอานะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งตีครั้งแรกนะครับ เราก็จะใช้เป็น ไกอามันมีดักนะ เราจะใช้เป็นหมวกไทเทนะครับ ก็จะเป็นไทเทโจมตีนะครับ ออฟตัดการ์ดหกสิบ แล้วก็ชิ้นที่สองก็แน่นอนครับ จะเป็นแปนวาร์ป เมืองคูนนะครับ ส่วนชิ้นที่สามอ่ะ ผม ตอนนี้ยังลังเลอยู่นะครับ ผมอยากใช้เป็นดักน้ำแข็งนะครับ มันมีดาบแล้วก็มีมีดักแบบว่าเป็นฟองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการดักแต่ ที่ผมสนใจคือออฟนะครับ ออฟเบิลสามสิบ แล้วก็จะมีเวอร์ชัน dark นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการดักแล้วก็ออฟเบิลยี่สิบแปดนะครับ มันน้อยกว่าอันนั้น สองเปอร์เซ็นต์ อะ น้อยกว่าเวอร์ชันธรรมดา สองเปอร์เซ็นต์ อืม ผมอยากใช้เวอร์ชันธรรมดานะ แต่กลัวมันไม่ดักนะครับ เพราะว่าเวอร์ชัน dark มันไม่ดักมันก็คือไม่ดักนะครับ อืม ยังไงดี ก็อันนี้มันจะบวกเป็น สามสิบสาม นะครับ กับอัญมณี ผมเอาเป็นเวอร์ชัน dark นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบแปด บวกนะครับ บวก ยี่สิบแปด บวก สาม นะครับ แล้วก็ไพ่จะเป็นไพ่เด้งนะครับ คือไพ่ ไพ่สปริงนะครับ ผมคิดนะ ว่าจะเอาไพ่สปริงไปวางไว้ที่เกาะล้างนะครับ นี่ก็จะเป็นออฟที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีออกเกาะ ยังไงอะ <laughs> ก็ ก็อยากได้ ก็อยากได้เบิ้ลสามสิบอะ ผมว่าน่าจะ น่าจะไปเซตนี้ก่อนนะ แล้วก็มีดักน้ำแข็งแบบ ทอย ทอยหน้าหลังนะครับ อันนี้ก็น่าสนนะ คือผมจะลองลองดูก่อนนะครับ อืม สามสิบ สามสิบ เป็นสามสิบสาม หายไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่แลกมาด้วยการดัก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเอาเป็นเซตนี้นะครับ อืม อันนี้เราก็เข้ามาที่บ้านเรียบร้อยนะครับ บ้านหนังหมาก็จะห่างจาก ที่หนึ่งนะครับ ประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตของไกอานะครับ บอสไกอา ก็จะไปกันเซตนี้นะครับ มีคนตีได้สี่สิบล้านนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สามารถกดติดตามได้ที่ช่องของผมนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์อะไรมากมายนะครับ ที่ผมมาทำ ทำคลิปอะเพราะว่าผมมีความคิดว่าเราอยากเราอยากเติมเกมแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์ตัวเองนะครับ คือถ้าเกิดเราได้จาก YouTube มาแล้วเราไปเติมเกมอะเออ มันก็เป็นแบบว่า ไม่ต้องเสียไง คือแบบ ได้มาแล้วก็เติมได้มาแล้วก็เติมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบว่า เป็นความคิดของผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ต้องการให้มันถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับ ก็จะได้เปิดรายได้นะครับ นี้เราก็มาเจอกับบอสไกอานะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ตีบอสไกอานะครับ ก็จะมีหมวกไทเทนะครับ ป้องกันสองครั้งเบิ้ลนะ ออฟเบิ้ล อันนี้น่าจะเป็นออฟออกเกาะ ออฟเมืองคูณ ออฟล็อกค่าผ่านทาง เอามาทำไม มันมีแปลนล็อกค่าล็อกค่าผ่านทางแล้วอะใช่ไหม ใช่แปลนล็อกใช่แปลนล็อกค่าผ่านทางไหม เราก็จะสาดสิบสองอ่า เห็นไหมครับ ออฟเบิลเราออกนะครับ มันจะดีตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะทอยไปที่สิบนะครับ เราก็ยังเบิ้ลอยู่ ก็จะวางเมืองก่อนนะครับ ไม่กลับเมือง ทอยไปที่เจ็ดนะครับ อ่า เราจะสร้างสองเมือง สองเมืองท้ายนะครับ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบมันแพงมากนะครับ พยายามสร้างตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า เด้งเรียบร้อยครับ วางไว้ที่เกาะล้างนะครับ เบิ้ลมาหนึ่ง ให้เบิ้ลสามครั้งนะครับ จะได้แบบตกมาที่เมืองเราแล้วก็ขังด้วย แล้วไม่เบิ้ลนะครับ จังหวะนี้ กดคุกกี้เบิ้ลสองก่อนนะครับ อ่า เบิ้ลสองนะครับ กลับเมืองเป้า ไม่กลับนะครับ เบิ้ลสองนะครับ ถามว่าทำไมถึงสร้างตรงนี้ เพราะว่าเราจะแบบว่า ได้เบิ้ลเบิ้ลรัวๆนะครับ ไม่กลับเมืองเลยเหรอ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกับเก้าได้หมดนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เรามีเมืองอยู่ห้าเมืองแล้วนะครับ เงาเรามีสี่เงานะครับ ก็พยายามสร้างให้มันมีสี่เงานะครับ ใช้แค่ห้าเมืองก็พอครับ อืม ทอยไปสิบแบบเบิ้ลๆได้ไหมอ่ะ โอ้สิบสองเลยนะครับ แล้วก็ลงหก หกเบิ้ลเบิ้ลหกเบิ้ลเบิ้ลนะหกเบิ้ลเบิ้ลนะครับ ก็เอาเบิ้ลแล้วออกดีนะ ผมว่า เรียกมาหนึ่ง step ไหม <laughs> ตังค์ไม่พอเรียกนะครับ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอสร้างเมืองนะครับ ไม่ได้ดูตังค์เลย เรียกมาหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดเรียกมาอีกหนึ่งครั้งนะ เรียกได้หนึ่งครั้ง มาไหม ไม่มานะครับ ดักเป้า ไม่ดักด้วยครับ เราจะไปที่แปดนะครับ แปดเบิ้ลเบิ้ลไหมอุ้ยเบิ้ลหกนะครับ กดคุกกี้ไหม กดคุกกี้เลยนะครับ เบิ้ลสอง นั่น มาดอกนี้เนี่ย อ่า มาแล้วนะครับ ตัดการ์ด เรียบร้อย ตัดการ์ดนะครับ เราเบิ้ลได้อีกนะ แล้วตกก่อล้าง เพราะว่ามันจะลงเมือง ลงเมืองนี้นะครับ แล้วกลับเมืองไหม อ่า ไม่กลับเมือง ผมวางไว้ที่ ก่อล้างนะครับ คิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย เอาเต่าแตกมาเนี่ย เบอร์สองครับ เล็กๆเราก็เอาครับ ห้า บี นะ ก็มาเมืองนี้ เอาแล้วไม่มาครับจังหวะนี้ เบิ้ลสองอีกนะครับ แล้วออกสี่ กลับเมืองเปล่า อ่า กลับเมืองนะครับ ไงมาเปล่า อ่า มาเรียบร้อยครับ จ่ายครับ มี มีแต่จ่ายอย่างเดียวครับ เบิ้ลสองครับจังหวะนี้ อยู่แบบนี้ได้ทั้งวันน่ะ <laughs> บอกเลยว่าได้ทั้งวันน่ะ กลับเมืองเปล่า เห็นไหมครับ เงามันจะสลับกันอยู่สองเมืองแพนะครับ ถ้าไปสร้างอีกแลนด์หนึ่งอ่ะ มันจะไม่ โอ้ แล้วไม่ ไม่มาเหรอ เบิ้ลสองก่อนนะครับ เผื่อได้กลับเมือง อ่า กลับเมืองไปเรียกอีก เออ นั่นแหละ อืม เบิ้ลอีกได้นะ ทอยไปที่เจ็ดแล้วกันครับ แล้วเจ็ดแม่นด้วย อ้าว ยังไง เรียกเมียน เรียกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ได้กลับเมืองนะครับ ไปเรียกต่อนะครับ คือสลับกันสองเมืองเนี่ย เพราะว่าสองเมืองนี้มันแพงนะ ก็วางไว้เกาะร้างเหมือนเดิมนะครับ คือวางไว้เกาะร้าง เพราะว่าเราจะได้แบบทอยเบิ้ลไปใส่ได้ ไง เบิ้ลสอง อ่า เบิ้ลสองออกรัวๆนะครับ อยู่แบบนี้ได้ทั้งวันน่ะ บอกเลยว่าได้ทั้งวันนะครับ ไม่ต้องไปไหนนะครับ กลับเมืองเปล่า อ่า กลับเมืองนะครับ <coughs> แล้วเบอร์สองอีก เบอร์สอง สองหน่อย อ่า สองนะครับ มา มานี้ มานี้ กลับเมืองเปล่า อ่า กลับเมืองนะครับ โอ้ย ไม่เรียก เบอร์สองอ่ะ โอ้ย กลับเมืองเปล่า อ่า กลับเมืองนะครับ มานี้ <laughs> ผมว่าก็สนุกดีนะ เออ เล่นอย่างเงี้ย ไม่เหมือนแบบอะไรซาวอะไรเรื่องหนาก็ไม่รู้นะครับ อะไรก็เจอแต่ลูกไฟลูกไฟ โอ้ได้หกสิบบีเหรอ มันได้ทีละหกสิบบีครับ นี้ได้เท่าไหร่ ยี่สิบบี กลับเมืองเปล่า กลับมานี่นะครับ ได้เจ็ดสิบเจ็ดบีแล้วครับ เท่าไหร่ เจ็ดสิบเจ็ดบีอยู่นะ เบอร์สอง มานี่มานี่ อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งบีนั่นนะ อันนี้เท่าไหร่ เก้าสิบหกบีนะครับ เบอร์สอง เบอร์สอง โอ้โห แล้วออกได้ทั้งวันอ่ะ บอกเลยบอกได้ทั้งวันอ่ะ อย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยได้ทั้งวันอ่ะ อุ้ยแล้วไง เบอร์สองอีก ตกก่อนนะครับ กลับเมืองเปล่า อ่า กลับเมืองนะครับ <laughs> ได้ทั้งวันอ่ะ โอ้แล้ววางไว้ที่เดิมนะครับ คือเราเล่นก็เวลาจะหมดแล้ว ถ้าถ้าไกอามันเดินอ่ะ เวลามันน่าจะหมดเลยนะ อันนี้ผมเล่นเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ากลัวเวลาหมด อ่า มาอีกนะครับ อุ้ย เท่าไหร่ สองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งบีละ มา มากลับเมือง เรียกมา อ่า มานะ กลับเมืองเปล่า ไม่กลับนะครับ แล้ว โหย จบไปที่ หนึ่ง อะไรนะ หนึ่งพันหกร้อยบีเหรอ หนึ่งพันหกร้อยบี อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมตีบอสนะครับ อืม ผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะ จบแค่นี้นะครับ คือบอกว่าเล่นสเต็ปเนี้ยได้ทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ